You're listening to KS Podcast อัปเดตข้อมูลหุ้น วิเคราะห์ครบทุกสถานการณ์เศรษฐกิจและการลงทุน เพื่อให้คุณลงทุนอย่างมีความสุข กสิกร Securities the Happiness Investment
ผมเข้าฝั่ง part กลยุทธ์เลยแล้วกันนะครับ สำหรับในฝั่งของตัวกลยุทธ์การลงทุนนะครับวันนี้เราก็จะมาหาคำตอบกันนะวันนี้ผมมีเมื่อกี้ที่ผมเกริ่นไว้มี 5-6 ประเด็นนะแต่ว่าเดี๋ยวผมขออนุญาตพูดประเด็นที่ผมเชื่อว่ามันก็เรียงลำดับตามความสำคัญไปก่อนแล้วกันนะครับแต่ก่อนอื่นที่จะเข้ามาถึงเรื่องนะครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับก็ พรุ่งนี้นะครับเวลาประมาณสัก 9:30 นโดยประมาณนะครับเราได้รับเกียรติ นะครับจากทางผู้บริหารนะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารและผู้ก่อตั้งบริษัท Beryl 8 Plus จำกัดมหาชนหรือว่า BE8 นะครับซึ่งเป็นหุ้น น้องใหม่นะครับทำธุรกิจ Tech Consult เป็นบริษัทที่3นะครับซึ่ง ที่ตอนนี้ปัจจุบันก็จะมี IIG กับ Bluebik ใช่ไหมครับซึ่งเป็นหุ้นที่เราแนะนำกับหุ้นมาตลอด3สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ บริษัทที่3มาแล้วนะครับ1กับ2เข้ามาเทรดแล้วแล้วราคาหุ้นก็พุ่งขึ้นมาอย่างมีนัยสำคัญนะครับเรื่องราวต่างๆก็ผมไม่พูดละนะครับเพราะว่าเราพูดไปหลายรอบแล้วว่าทำไมเราชอบ Tech Consult 2ตัวนี้มีดูดียังไงอะไรยังไงกันว่ากันไปนะครับแต่ว่าบริษัทที่3เข้ามาแล้วนะครับก็กำลังจะเข้าเทรดนะครับในน่าจะอยู่ในประมาณสัปดาห์หน้านะครับโดยเมื่อพรุ่งนี้เนี่ยนะครับเราจะถือโอกาสนะครับเชิญทางคุณอภิเษกนะครับเข้ามาให้ความรู้กับเรานะครับไม่ว่าจะเป็นมุมมองของคุณอภิเษกต่อธุรกิจ Digital Transformation ในบ้านเรานะครับว่าปัจจุบันตอนนี้มันอยู่ตรงไหนนะครับไม่ว่าจะเป็นการ transform ของ SCBX รวมถึงแบงก์อื่นๆเนี่ยนะครับ Beryl 8 Plus เนี่ยนะครับจะเข้าไป tap in กับงานพวกนี้อย่างไรนะครับแล้วก็ศักยภาพในการเติบโตภายใต้ partner ซึ่งเป็น partner กับ Salesforce เจ้าใหญ่นะครับซึ่งจะขยาย ฐานธุรกิจไม่ใช่แค่ในประเทศไทยแล้วนะครับจะไปในประเทศอื่นๆในภูมิภาคบ้านเราด้วยนะครับว่าเป็นยังไงนะครับแล้วก็จุดประสงค์ของการ IPO นะครับแล้วเดี๋ยวคุณอาร์มก็จะเข้ามาเจาะตัวเลขทางการเงินแล้วก็ recommendation นะครับเพราะฉะนั้นใครที่ติดตามนะครับอย่างใครถ้าใครจำได้นะครับช่วง 2-3 เดือนก่อนเราเคยเชิญคุณโบ๊ทเข้ามาอัปเดตในภาคของ Bluebik นะครับซึ่งตอนนั้นผมเชื่อว่าหลายคนก็อาจจะงงๆว่าบริษัทมันทำอะไรงงกันใหญ่นะครับแต่พอเห็นราคาหุ้นมันขึ้นนะครับขึ้นตั้งแต่3สัปดาห์ที่ผ่านมาเท่าไหร่เรามีการแนะนำกันมาเนี่ยขึ้นมาเกือบ 40% ละนะครับ IIG ก็ขึ้นมาประมาณเกือบ 30% ละนะครับ ผมก็เชื่อว่าพรุ่งนี้ ใครที่ อาจจะ ยังไม่มีความเข้าใจในธุรกิจนี้ชัดเจนลองมาฟังผู้บริหารท่านที่3อัปเดตกันว่าธุรกิจนี้จะไปยังไงต่อนะครับซึ่งพรุ่งนี้ผมกับคุณอาร์มจะเป็นพิธีกรในการสัมภาษณ์ CEO ท่านนี้นะครับคุณอภิเษกนะครับก็ ผมว่าพรุ่งนี้นะครับ 9:30 น.นะครับใครที่มีคำถามนะครับซึ่งถ้าเราอ่านแล้วเราคิดว่ามันเหมาะสมและควรถามเนี่ย พิมพ์เข้ามานะครับในช่องทาง YouTube กับ Facebook ไม่ต้องพิมพ์วันนี้นะพิมพ์พรุ่งนี้นะ 9:30 น.ระหว่างทางเดี๋ยวช่วงท้ายผมจะอ่าน Q&A แล้วก็ถามกับทางคุณอภิเษกให้กับนักลงทุนนะครับเพราะฉะนั้นฝากไว้ด้วยสำหรับพรุ่งนี้ นะครับโอเคเรามาถามกันว่า ทำไมตอนนี้อเมริกา new high new high ยุโรปบวกวันละ 0.5 0.7% บ้านเราทำไมมันลงกันอย่างเดียวเลยมาหาคำตอบ เรื่องแรกก่อนนะครับก็เป็นภาพที่ว่า ปัจจุบันตอนนี้ต้องยอมรับนะครับว่าเรากำลังเข้าสู่ช่วง tapering อย่างเป็นทางการแล้วและก็ดอกเบี้ยของหลายๆประเทศทั่วโลกโดยเฉพาะในฝั่งของ develop market เริ่มมีการปรับตัวขึ้นซึ่งล่าสุดการประชุม Bank of England นะครับ Bank of England ในสัปดาห์นี้มีการประมาณการกันไว้ว่าจะมีโอกาสในการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย 15 basis point นะครับแล้วก็เฟดส่งสัญญาณในการขึ้นอัตราดอกเบี้ยครั้งปีหน้าไปแล้ว1ครั้งซึ่งถ้าคืนวันนี้หรือคืนวันพรุ่งนี้มีโอกาสโทนออกมาเป็น hawkish โดยถึงส่งถึง2ครั้งเนี่ยมันจะทำให้ภาพ pattern เนี่ยมันค่อนข้างที่จะคล้ายๆกับการขึ้นอัตราดอกเบี้ยและการทำ tapering ในครั้งที่ผ่านมานะครับซึ่งชาร์ตนี้เราดูจากปี 13 14 15 13 ส่งสัญญาณ tapering 14 ทำ tapering 15 ขึ้นดอกเบี้ยนะครับช่วงเวลาเปลี่ยนถ่าย10กว่าเดือน20กว่าเดือนตรงนี้คุณจะเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับดูจากกราฟที่ผมให้โชว์มานะครับ กราฟสีขาว background สีน้ำเงินข้างหลังเนี่ยนะครับคือ Fed Balance Sheet นะครับคือ Fed Balance Sheet ของการทำ QE 3แล้วก็การจบ QE 3นะครับ แล้วก็ในฝั่งของกราฟสีน้ำเงินคือ MSCI Emerging Market ส่วนกราฟสีส้มคือ MSCI Develop Market คุณจะเห็นได้ค่อนข้างชัดเจนเลยนะครับว่าระหว่างการทำ tapering นะครับแล้วก็การขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับตลาดหุ้นสีส้ม outperform สีน้ำเงินชัดเจนนั่นก็คือ Develop Market outperform Emerging Market ค่อนข้าง นะครับซึ่งเรามาดูตัวเลขเป๊ะๆกันเลยนะครับดูอันนี้กันนะอันนี้คือการส่งสัญญาณอันนี้คือตัวเลขปีนี้เลยนะครับนับตั้งแต่เดือน กรกฎาคมสิงหากันยาและตุลา คุณจะเห็นได้ค่อนข้างชัดนะครับคุณจะเห็นได้ค่อนข้างชัดนะครับว่าในช่วงประมาณเดือนกันยาในช่วงประมาณเดือนมิถุนาเดือนกรกฎาเนี่ยเป็นการที่รู้สึกว่าเฮ้ยเฟดเริ่มขึ้นดอกเบี้ยละแต่3เดือนต่อจากนั้นพาเวลก็พยายามจะ แบบหลังชนฝาที่ใครจำได้เราบอกกับนักลงทุนเลยนะว่าตอนนั้นเนี่ยเดือน6เดือน7แทบไม่มีใครเชื่อเราพูดเลยนะว่า tapering จะเกิดขึ้นเดือน11นะครับแล้วว่าเราก็บอกเหตุผลไปหลายข้อแล้วว่าทำไมมันเกิดขึ้นเดือน11แล้วตอนนั้นเราก็บอกว่าดอกเบี้ยจะขึ้นในปี2022คนก็ไม่เชื่อเลยนะว่าจะขึ้น2022นะครับเพราะพาเวลเขาก็เถียงมาตลอดนะครับว่า การจ้างงานไม่ดีเงินเฟ้อนู่นนี่นั่นเยเลนก็ support นะครับแต่ว่าเราเนี่ยมีจุดยืนมานะครับซึ่งณตอนนั้นเสียงมันก็ยังแตกคนนั้นก็ยังไม่เชื่อ จนกระทั่งล่าสุดการประชุมเฟดรอบที่ผ่านมา dot plot เริ่มปรับพอ dot plot เริ่มปรับอ่ะมันแปลว่า 100% เริ่มเชื่อแล้วนะครับว่าดอกเบี้ยเริ่มขึ้นจริง tapering เริ่ม confirm แล้วนะครับแล้วพอคนเริ่มเชื่อขึ้นมามากเรื่อยๆเนี่ยคุณจะเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับว่าเส้นสีน้ำเงินนะครับคุณจะเห็นได้ชัดเจนเลยว่าเส้นสีน้ำเงินเห็นไหมครับว่ามันเริ่มตีห่างออกห่างกับเส้นสีขาวแล้ว เส้นสีน้ำเงินมันคือกราฟเมื่อกี้แหละนะครับคือ M แต่มันคนละสีกันนะแต่ว่าไอ้เส้นสีน้ำเงินกราฟนี้มันคือ MSCI Develop Market ยุโรปอเมริกาส่วนไอ้สีขาวอ่ะมันคือ Emerging Market ซึ่งคุณเห็นไหมครับว่า pattern มันเริ่มคล้ายๆแล้วเริ่มจูนเข้าสู่ pattern เดียวกับช่วงการขึ้นการหยุด tapering แล้วก็การขึ้นดอกเบี้ยในปีที่ผ่านมาแล้วก็คือฝั่งของ Develop Market เริ่ม outperform ฝั่งของ Emerging Market เริ่ม underperform แล้วเห็นไหมครับเนี่ยก็คือเป็นการอธิบายภาพให้เห็นภาพก่อนว่าทำไมตลาดหุ้นบ้านเรารวมถึงภูมิภาคบ้านเราไม่ไปแล้วต่างประเทศเริ่มไปขึ้นเพราะว่าตอนนี้ มันเริ่มเชื่อแบบ 100% แล้วว่า tapering กับดอกเบี้ยของสหรัฐจะขึ้นละ นะครับต่อมาเรื่องที่2มาใน fundamental กันบ้างนะครับระหว่างการรายงานผลประกอบการไตรมาส 3 คุณลองดู 80% ของหุ้นในอเมริกา earning beat consensus และคุณลองดูว่าตั้งแต่ earning season period ก็คือเลิกเล่น sentiment ไม่ต้องสนใจเฟดแล้วมัน back out มาดูแค่ pure earning จุดที่มีการทำไฮไลท์ไว้นะครับตั้งแต่มีการเริ่มรายงานผลประกอบการของกลุ่มธนาคารที่ออกมาของทางฝั่งสหรัฐอเมริการวมถึงกลุ่ม tech แล้วก็กลุ่ม value play ต่างๆ จะเห็นได้ชัดเลยว่า earning 80% beat consensus S&P 500 rally since earning season began นะครับแล้วก็ link set S&P ก็ขึ้นมาจาก 4,350 ขึ้นมาอยู่ 4,600 เพราะว่า earning มัน support และ earning มันดี นี่ดูอเมริกานะ มาดูภูมิภาคบ้านเรา แล้วเรามาดูเรื่องของตัวผลประกอบการนะครับ เรื่องของตัว earning forecast ของ ASEAN Company ก็คือบ้านเรานะครับ เมื่อเทียบกับ MSCI Global Market นะครับเอ้ย World Market คือผมแชร์อย่างนี้ก่อน MSCI EM คือ Emerging Market นะ MSCI World หรือว่า Global เนี่ยมันไม่ใช่โลกนะ มันเป็น MSCI Developed Market นะ แต่ว่าอันนี้อย่าเข้าใจผิดนะ ส่วน MSCI ทั้งโลกอะครับ ก็คือเขาใช้คำว่า ACWI อย่าเข้าใจผิด เพราะฉะนั้น MSCI World Market ที่คุณเห็นน่ะมันเป็น MSCI Develop Market นะ มันต้องแยกนะ แล้ว Develop บวก EM มันจะกลายเป็น MSCI ACWI นะครับ อันนี้ดูจากโค้ดเผื่อคนงงอธิบายให้ฟังก่อน เนี่ยคุณจะเห็นได้ชัดเจนเลยว่า แล้วคุณลองดูงบสิครับนะครับ forecast earning forward estimate ของ EPS ของตัวอาเซียนหารด้วยหุ้นโลก เห็นไหมครับว่าลงมาทำต่ำที่สุดในรอบ 12 ปี เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นปัจจัยที่ 2 อธิบายต่อว่าทำไม ตลาดหุ้นฝั่งพวกเราไม่ได้ perform ก็เรื่องแรกอธิบายไปแล้วว่า tapering กับ EM tapering กับดอกเบี้ย อันนี้ชัดเจนว่า develop market จะ perform เรื่องที่ 2 ดูจากงบของอเมริกา 80%เขา beat แล้วก็ไปต่อนะครับ มีการอัปเกรดต่อ แต่ส่วนของบ้านเราลง แล้วก็มีการ downgrade ต่อ นี่คือประเด็นที่ 2 นะครับเรื่องที่ 3 ที่จะมาพูดคุยกันเป็นเรื่องที่มีความสำคัญนะครับ นั่นก็คือเรื่องของการรายงานตัวเลขสำคัญของ นะครับซึ่งล่าสุดมีการรายงานตัวเลขmanufacturing ออกมาต่ำกว่า 50ก็คือเข้า contraction zone 2 เดือนติดๆแล้วนะครับนั่นก็คือเรื่องของตัวความกังวลในฝั่งของ เศรษฐกิจจีนที่จะมีการชะลอตัวนะครับรวมถึง PPI ซึ่งทำระดับสูงสุดในรอบ 26 ปีนะครับเพราะฉะนั้นประเด็นนี้ประเทศคู่ค้าหลักๆในเอเชีย โดยเฉพาะบ้านเราแล้วก็หลายๆภูมิภาคในอาเซียนเนี่ยพอเวลาเศรษฐกิจจีนที่มันชะลอตัวเนี่ยคนเลยมีความกังวลว่าจีนจะพา partner ของจีนในช่วงไตรมาส 4 กับไตรมาส 1 ปีหน้าเนี่ยลงไปด้วยผ่านส่งออกนำเข้าและผ่านการ PPI ที่มีการรายงานตัวเลขเงินเฟ้อแล้วดึงเงินเฟ้อจากพวกนั้นเขาส่งมายังภูมิภาคบ้านเราทำให้ต้นทุนบ้านพวกเราสูงขึ้นมาด้วยนะครับนี่ก็เป็นปัจจัยที่ 3 ที่ทำให้ทำไมตลาดหุ้นบ้านเราพวกนี้มันยัง ในประเด็นถัดมานะครับนั่นก็คือเรื่องของความเป็น uncertainty ที่เกิดขึ้นในฝั่งของตัวพันธบัตรนะครับ สักครู่นะครับ โอ้ยผมดึงกราฟมาเสียดาย อย่างนี้ก่อนคือรอบนี้นักลงทุนเดี๋ยวผมแชร์กราฟพวกนี้โอ้เสียดายกราฟนี้สำคัญ เวลาเราดูความผันผวนของตลาดหุ้นนะครับเราจะวัดผ่าน VIX Index ถูกไหมครับเวลาเราดูความผันผวนของตลาดพันธบัตรเนี่ยเราจะวัดผ่าน move ก็คือ MOVE ไม่เป็นไรเดี๋ยวพูดไปแล้วเดี๋ยวคนงงเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมาพูดเรื่องนี้ก่อนละกันอันนี้เป็นปัจจัยที่ตัดมาที่จะพูดนะครับแต่ว่าเรื่องนี้ก็จะแสดงให้เห็นภาพนะครับว่า รอบนี้ตลาดหุ้นเนี่ยคนไม่ได้มีความกังวล นะครับเพราะว่า VIX Index มันยังทำระดับต่ำอยู่แต่ไอ้ move อะ MOVE อะความผันผวนของตลาดพันธบัตรคนเริ่มมีความกังวลเพราะว่าคนเริ่มมีความไม่มั่นใจในฝั่งของการดำเนินนโยบายของ ECB กับ Fed ที่มันจะมีความไม่มั่นใจอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลามันมีความไม่มั่นใจของตลาดพันธบัตรของทางฝั่งของประเทศที่เขาพัฒนาแล้วอ่ะประเทศที่กำลังพัฒนาจะส่งผลกระทบมากกว่า ติดเรื่องนี้ไว้ก่อน และเรื่องถัดมาคือการเปิดตัว short กับ long position ของ leverage fund กับ asset management ของเรื่องนี้เห็นไหมครับว่า asset management ทำสัญญาณ short new low ส่วน leverage fund ทำสัญญาณ open long เกือบ high ในรอบ 2-3 ปี โอเคเดี๋ยวมันจะงงเนาะไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเก็บเรื่องพันธบัตรไปพูดพรุ่งนี้แล้วกันนะครับแต่ว่าวันนี้ก็คือจะเป็นการอธิบายให้เห็นภาพก่อนนะครับว่า 3-4 ปัจจัยนะครับที่ทำให้ตลาดหุ้นในฝั่งของตัว emerging market ตอนนี้เนี่ยยัง underperform developed market อ่ะคือ 1 ก็คือเรื่องการเตรียม tapering นะครับซึ่งมันส่งสัญญาณชัดเจนอยู่แล้วนะครับ2เลยคือดอกเบี้ยถ้ามีการขึ้นเร็วกว่าคาดนะครับ3นี่คือเศรษฐกิจจีนที่ส่งสัญญาณชะลอตัว4เลยคืองบการเงินที่บ้านเขาอัปเกรดขึ้นเรื่อยๆส่วนบ้านเราก็โดน downgrade ลงมาเรื่อยๆนะครับในฝั่งของภูมิภาคบ้านเรานะครับก็เลยทำให้มีความไม่มั่นใจส่วนประเด็นที่สำคัญที่สุดคือเรื่องบอนด์แต่ผม ไม่เป็นไรแต่ว่างั้นผมขอติดเรื่องพันธบัตรไว้ก่อนถ้าใครสนใจเดี๋ยวพรุ่งนี้มาพูดอัปเดตกันนะครับว่าทำไมรอบนี้พันธบัตรของความผันผวนของพันธบัตรสูงกว่าความผันผวนของหุ้นแล้วซึ่งปกติเนี่ยคุณจะไม่ค่อยเห็นความผันผวนของพันธบัตรสูงกว่าหุ้นนะครับแล้วเวลาความผันผวนของพันธบัตรสูงอ่ะไม่ใช่ประเทศเขาจะได้ผลกระทบบ้านเราจะได้ผลกระทบ นะครับเพราะบ้านเราจะถูกดึง bond yield ขึ้นโดยปริยายแบบงงๆที่เศรษฐกิจจะไม่ฟื้น นะครับ อันนี้ฝากไว้ก่อนนะครับ ติดตามกันนะฮะนี่คือเป็นภาพรวม เพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองอย่างนี้ ผมมองว่าถามว่าแล้วทำยังไงที่จะให้ตลาดหุ้นเริ่มขึ้น ตลาดหุ้นทั่วโลกเริ่มขึ้นทุกอย่างสภาพคล่องเริ่มโอเคหมายถึงว่าตลาดหุ้นเริ่มขึ้น ผมตอบเลยนะครับว่า คำตอบเลยนะครับว่าทำไงตลาดหุ้นจะเริ่มขึ้น 1 คุณจะต้องใช้เวลาประมาณ 1-2 เดือน ดูว่าภายหลังจากการลดสภาพคล่องของทางยุโรปผ่าน PPEP ดูหลังจาก การสภาพคล่องของเฟดลด tapering แล้วก็ดูสัญญาณว่าดอกเบี้ยเริ่มมีการปรับตัวขึ้นจริงๆของ BOE แล้วก็เริ่มผ่าน Fed Fund Future เป็น 2 ครั้งเต็มๆของเฟด ดู 2 เรื่องนี้ แล้วดูว่าเศรษฐกิจจริงๆ เกิดช็อคหรือเปล่า และไปต่อได้ไหม ฟังดีๆ ผมอธิบายไปแล้วว่าทำไมตลาดหุ้นบ้านเรายังไม่ perform และวันนี้จะมาอธิบายเรื่องตลาดหุ้นโลกก่อนว่าแล้วถ้าตลาดจะให้ตลาดหุ้นโลกขึ้นไป new high ทั้งหมดแล้วยกทั้งแผงขึ้น นะครับ ต้องดูว่าให้เวลาประมาณ 1-2 เดือน ซึ่งจะเริ่มในเดือนพฤศจิกายน เพราะเดือนพฤศจิกายนจะเป็นเดือนที่ BOE ขึ้น rate ครั้งแรก และจะเป็นเดือนที่เฟดลด tapering ครั้งแรก และ PP&P ลดสภาพคล่อง และเฟดจะส่งสัญญาณ Fed Fund Future ขึ้น 100% 2 ครั้งหรือเปล่า ถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆ ตลาดหุ้นในเดือนพฤศจิกายนกับธันวาอาจจะแกว่งเพื่อรอดูแล้วมกราปีหน้าไปวิ่งอีกทีหนึ่งเพราะเขาจะรอดูว่าพอสภาพคล่องในระบบเริ่มถูกถอน ต้นทุนทางการเงินเริ่มสูงขึ้น เศรษฐกิจจริงๆ จะไปต่อได้หรือเปล่า ถ้าไปต่อได้หุ้นขึ้นครับ หุ้นบ้านเราขึ้นเลย ไปเผลอๆไป 1,700 ด้วย นะครับ เพราะฉะนั้นรอเรื่องนี้นิดนึง นะครับ รอดูว่าสภาพคล่องถอดดอกเบี้ยขึ้น เศรษฐกิจจริงๆ ฟื้นหรือเปล่า ถ้าไม่ฟื้นหุ้นไม่ขึ้น ตอบแบบนี้